สวัสดีพี่ๆชาวหนังสติ๊กยิงปลาด้วยนะครับ เจอคนแก่ข่มว่ะ เอาอะไรข่มรู้ไหมเสารถดูงี้ ใหญ่กว่าตู้เย็นบ้านผมอีก ใครๆแม่งก็ยิงโดนอ่ะพี่ เดี๋ยวน้องทำให้ดูว่าวัยรุ่นเขายิงอะไรกัน นี่เท่านี้ ไป ไปพี่มา ดูดีๆนะครับ โอเคจบปะหรือดูผลงานก่อน เผื่อมองไม่เห็นเนาะ ไป สายตาคนแก่สายตาเด็กมันก็ต่างกันนะครับ โอ้ เห็นไหมเนาะระเบิดเลย ไปละร้อนไม่ไหว ทำงานดีกว่า